Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน 5 นาทีอสังหาสร้างอาชีพ EP 205 นะครับ คนทำงานเร็ว หวังทำงานตลอดชีวิต คนทำงานช้า หวังเกษียณเร็ว Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน 5 นาทีอสังหาสร้างอาชีพ EP 205 นะครับ วันนี้ผมจะนำบทความจากปากของคนรวยนะครับ ที่ได้เอาสิ่งดีๆมาแชร์ใน episode นี้นะครับ คนทำงานเร็วเนี่ยมักจะสนุกกับงานครับเพื่อนๆ จึงไม่ค่อยมีคนทำงานเร็วที่พูดว่าอยากเกษียณเร็วๆ ยิ่งคนทำธุรกิจของตัวเองจะยิ่งน่าทึ่ง ส่วนใหญ่คนเหล่านี้จะทำงานจนกว่าจะทำไม่ไหวครับ แล้วก็เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งตลอดชีพ คนที่ไต่เต้าจากพนักงานบริษัทมาเป็นผู้บริหารเอง พอลาออกหรือเกษียณอายุก็จะไปทำธุรกิจของตัวเอง ในต่างประเทศก็มีหลายคนนะครับที่พอหาเงินได้จำนวนหนึ่งก็เกษียณเร็ว ในอีกด้านหนึ่ง คนทั่วไปเนี่ยจะกล่าวถึงคนเหล่านี้คล้ายๆกันก็คือ ประสบความสำเร็จแล้วทำไมยังมาทำงานอีก คนมีเงินเนี่ยทำไมต้องมาบรรยาย เป็นที่ปรึกษาหรือเขียนหนังสือด้วย หรือจริงๆแล้วพวกเขาคงไม่ได้มีรายได้ขนาดนั้น คนทั่วไปมักคิดว่าถ้ามีเงินก็ไม่อยากทำงาน ไม่เข้าใจความมุ่งมั่น หรือแรงขับเคลื่อนในการทำงานของคนที่ประสบความสำเร็จเลยตราบใดที่มีความคิดแบบนี้ก็จะไม่สามารถสร้างผลสำเร็จในงานได้ คนทั่วไปไม่ได้ชอบงาน แต่ต้องไปบริษัทอย่างเสียไม่ได้ ทั้งที่ความจริงแล้วอยากลาออก พวกเขาจึงไม่สามารถจดจ่อกับงาน ขาดความคิดสร้างสรรค์ ไม่ค่อยอยากท้าทายสิ่งที่ยาก หรือสร้างนวัตกรรมขึ้นมา คนทำงานช้าจะทำงานเสร็จเป็นอย่างๆไป คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ทำงานเพื่อหาเงินครับ และไม่ได้ทำเพื่อใช้ชีวิตด้วย สำหรับพวกเขาแล้ว งานเป็นเหมือนงานอดิเรก จึงเป็นวิธีการแสดงออกถึงตัวตนไปในตัวครับ และเพราะพวกเขาสนุกกับงานที่ทำเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือรายได้เท่าไหร่ ก็ไม่มีความคิดอยากจะลาออกเลย ผู้ก่อตั้งธุรกิจหรือคนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งยังคงทำงานอยู่ก็หลงไหลการทำงานเช่นเดียวกันครับ แต่ตัวเองก็จะไม่รู้สึกว่าทำงานอยู่ จึงทำเพราะว่าอยากทำครับเพื่อนๆ ตรงนี้คือคีย์เลยนะ พวกเขาจึงทำงานแล้วก็ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เพราะรู้สึกสนุกจนลืมทุกสิ่งทุกอย่าง และผลลัพธ์ก็คือผลสำเร็จของงานนั่นเองครับ เช่นยอดขายหรือรายได้เพิ่มขึ้น ถ้าสามารถอุทิศให้กับงานได้ ความสามารถต่างๆของเราจะพัฒนา คนรอบข้างก็ยอมรับ ไม่ว่าจะใช้เวลาทำงานแค่ไหน ถ้าทำด้วยใจรักแล้ว ชีวิตก็จะเติมเต็มและยังเข้าใกล้ความสำเร็จอีกด้วยครับ ดังนั้นขอให้ทุกคนทิ้งความคิดเรื่องเกษียณเร็วไปก่อน แล้วชอบงานที่ตัวเองทำ ต่อให้บางครั้งรายได้จะลดลงไปบ้าง ก็ขอให้เลือกงานที่ชอบไว้ Episode นี้จบลงแล้วนะครับ ฝากหนึ่งคำคมดีๆครับ คนรวยที่ทำงานเร็ว สนุกกับงานอย่างเต็มที่ครับเพื่อนๆ ถ้าชอบ EP นี้ให้กดไลค์ครับ ใช่ให้กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Channel YouTube อสังหาสร้างอาชีพ พื้นที่ของคนพัฒนาตัวเองที่รักในการเรียนรู้ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ EP ต่อๆไปวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ
เชื่อมโยงกับงานของเรา เพราะถ้าใครมีสี่ข้อนี้ ใครมีสี่ข้อนี้นะครับ คุณจะเห็นภาพ ของการทำงานประจำ อีกเรื่องหนึ่ง mindset ของการทำธุรกิจอสังหา มันคือ